ลูกอะไร น่ารักมากเลย อันนี้ชาอินเดียใช่ไหมคะ
ค่ะ
นะคะพี่จ๋า
ชาอินเดียอันนั้นร้อนอันนี้เย็น
น้ำตาลช้อนหนึ่งพอไหมพี่
พอค่ะหวานน้อย
อ๋อฝั่งโน้นร้อนฝั่งนี้เย็น ไหนดูดิชาอินเดียจะทำยังไง
อ่ะผมคงให้ไม่หวานแล้วกันพี่เดี๋ยวพี่ไปเติมเอาเองนะ
ได้ได้ได้จ้ะ
ชาอินเดีย อันนี้คือได้แล้วจ้ะหรือต้องไปเทใส่แก้วอีกทีป่ะชาร้อนชาเย็น
ต้องเทกองใส่แก้วครับ
อืม อันนั้นขนมปังอะไรคะฝั่งโน้น
ขนมปังปิ้งพี่ไฟประมาณนั้นปิ้งถ้าเป็นเปลวเขาเรียกย่างพี่ถ้าเป็นเปลวขึ้นมาเป็นการย่าง
ปิ้ง
ถ้าปิ้งก็คือไฟกำลังดีอย่างเงี้ย
อืม
กินอ่ะพี่ผมใช้เนยดีมากร้านดังๆนี่ไม่กล้าใช้เลย เนยถังทองนั่นมัน
ดูเนยของพี่เลย
สุดยอดสุดยอดเนยแล้วพี่
เนยอร่อยโหเนยเป็นกระปุก
แล้วไงเนยแพง
กระป๋องละ 1,500 แล้ว
ใหญ่เบลเลอร์เบล่าเลย
126 ปีแล้วอายุเนยอ่ะ ในวังเขาใช้กัน
อืม ที่เขา
ในราชสำนักต่างๆเนี่ยเขาใช้แล้วก็โรงแรมโอเรียนเต็ลระดับหนึ่งของโลกใช้ผมกินตั้งแต่เด็กๆเขาบ้านผมติดกับโรงแรมโอเรียนนี่บ้านผมนี่ขนมประจำซอยบ้านผมนะ
apply เนยอ่ะ อืม ไหนคะ อ๋อเหรอดั้งเดิม
นี่บ้านผมเป็นแบบนี้อ่ะโชว์หน่อยก็ได้เดี๋ยวขายบ้านเสร็จ
เราไปดูบ้านพี่เขาก่อนดิ